ก็โอเคนะครับก็ขอการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมบัมกันอีกแล้วนะฮะก็ซึ่งคลิปในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมผมก็ จะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด ในโหมดฮาร์ดคอร์ถ้าตายแล้วโลกจะถูกลบ EP 2 แล้วนะครับท่านผู้ชมก็บอกเลยว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้มันยากมากเลยนะแต่ว่าผมขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหน่อยนะก็คือผมเนี่ยไม่ได้ ทำ Minecraft เอาชีวิตรอด100 วัน 20 วันหรืออะไรนะ คือผมเนี่ยแค่มาเอาแบบเล่นเกมเฉยๆอะ นั่นแหละก็ คลิปนี้จะเป็นยังไงนะก็ ไปดูกันเลยนะครับผม ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ได้อธิบายท่านผู้ชมไปแล้วนะก็ ผมมีอะไรอยากจะฝากทุกคนหน่อยนะก็คือ การลงคอนเทนต์แบบเนี้ยคือ มันยากนะท่านผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคือเกม Minecraft เนี่ยคือผมอยากจะบอกว่า ตอนเนี้ยท่านผู้ชม คือผมอะ ไม่ได้จะทำผมไม่ได้ทำคลิปนะคือผมอะกลับมาจากที่โรงเรียนแบบเหนื่อยๆอะ โปรดถ้าให้ขอให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ โดยการ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้ ญาติพี่น้อง บุรุษทุกท่านดูด้วยนะฮะ แค่นี้เลยครับ โอเคท่านผู้ชมได้รับฟังสิ่งที่ผมพูดผมก็ ดีใจแล้วนะฮะ ไปแล้วคือผมจะขึ้นเงิน โยนทิ้งก่อนได้ไหม โอเค ประมาณนี้พอ ตอนนี้ผมลืมเก็บของอะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าผมมีของ full set มีเบ็ดตกปลาซ่อมแซมอะไรอย่างนี้นะฮะก็ ไม่ต้องสืบนะผมไปล่า monster มาแล้วอีกเนี้ยคือผมอะค้าเบ็ดตกปลาเว้ยแล้วผมตกปลาเนี่ยแล้วผมก็ได้นี้มา แล้วผมก็ ทำ anvil อาจจะเห็นว่าทำไมผมถึง full set iron ไปฟาร์มมาดิ นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ของผมเต็มตัวเลย ก็ว่าตอนนี้จะเก็บของซะหน่อย น้ำมันแล้วค่อยเอาไปปลูก มันมาเลยไปเอาไปปลูก ฐานมานี่ อาจจะเห็นว่ามีหัวใจใต้ท้องทะเลแล้วก็มีเพชรนะก็คือผมอะ ไป แบบหาไอ้นี่มาท่านผู้ชม ผม ไปแบบยังไงอะ คือผม จะพูดยังไงเดี๋ยว ไปฟาร์มของมานะก็คือไปหาหีบสมบัติมาเนี่ยแหละอะ ก็เลยได้มา ชุดโซ่เนี่ย เหมือนกันนะฮะผมได้ full set เลย ชุดโซ่ หายากเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงที่อะไรเลย ได้แมงมุมก็เอาเก็บไว้หน่อย โอเคนะเวลาตอนนี้เวลาเราจะหาอาหารเนี่ยเราก็มาตกปลาได้ตรงนี้นะแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่มีพลั่วดิ ผมอยากได้พลั่วเพื่อที่จะมา ปลูก เพราะฉะนั้นผมก็ต้องตัดไม้ แล้วผมมีแต่ขวานหินอะยังไม่ยอมคราฟขวานเหล็กเลยโดยที่มีขวานโดยที่มีเหล็กอยู่ โอ้ยแหลกแกะ Minecraft นี่มันแหลกบ่อยนะเนี่ย โอ เค น้องแพนดี้ <laughs> โทษโทษโทษอย่าดราม่านะฮะท่านผู้ชม ไม่เอานะอย่าดราม่านะ ชึบไป มีเหล็กไหมมี ชึบ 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 แท่งเหล็กโอเคแครอทเอาไปปลูกด้วย ไป โอเค ต้องมีของเอาไว้กินนะท่านผู้ชมตอนนี้ พูดถึงฟาร์มอาหารเนี่ย ต้องมีบ่อยแล้วต้องมีอยู่แล้วนะฟาร์มอาหารเนี่ยแต่ตอนนี้บอก ไปก่อนเลยว่า ต้องคราฟพวกเลยแต่ว่ายังไม่ได้คราฟพวกเลย เพราะฉะนั้น แล้วผมมีไม้ด้วย ผมก็คราฟไม้จากในนี้แล้วผมก็เก็บไม้กับสติ๊กไป แค่นี้ เอาไม้มา เอาสัตว์เก็บไปแค่นั้นแหละ เอ้ย มาได้ซีด ผมไม่ได้จะทุบอ้อย แล้วอ้อยอยู่ไหนเนี่ย โอเค พูดอยู่ไหนนี้โอเค เจอแล้ว โอเค แล้วทำไมต้องใช้ไอ้นี่ทุบเนี่ยถ้วยซุป เฮ้ย ฮะ โอเคต่อมา เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ นั่นไง ตอนนี้ต้องทำฟาร์มหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวมันฝรั่งเดี๋ยวเรามาปลูกตรงนี้ดีกว่า บาท ไป โอเคปลูกไปตรงนี้ แล้วก็มาหาเมล็ดซีดกันเถอะ ไม่ได้จะทุบไอ้นี่ โอเค น้องไก่ โอเคอย่าดราม่านะ ผมแค่ฆ่าไก่เฉย เดี๋ยวไม่มีอาหาร อย่าดราม่านะอย่าดราม่ามันเป็นแค่เกม อย่าดราม่ากันนะ ชึบ ชึบชึบโอเค เฮ้ยตรงนี้มีอ้อย ตรงหน้าบ้านผมจะไว้ปลูกอ้อย ฮะ อาจจะเห็นว่ามันค้างๆหน่อยๆนะแบบ ไม่ครับผมเป็นอะไรไม่รู้มันชอบค้างตอนเล่นอะ ตรงนี้ก็จะปลูก นะ ปลูกไว้แบบนี้ เถาวัลย์ก็ไม่ต้องไปอะไรมัน เถาวัลย์ก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้แหละเถาวัลย์ ตอนนี้ก็ได้เวลาฟาร์มเมล็ด seed นะเดี๋ยวขอเวลาฟาร์มเมล็ด seed สักครู่หนึ่งนะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม คุ้นๆนะ เดี๋ยววิ่งก็ไปหาเขาดีกว่าโอ้ รูมี